สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นปัญหาที่ผู้ใช้งานหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยเจอครับ ก็คือปัญหาที่เราจะแก้ไขรายการไม่ได้ โดยระบบจะแจ้งว่ามีการป้องกันการแก้ไข กรุณาติดต่อแอดมิน เมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะมี 2 วิธีที่ให้เราตรวจสอบครับ วิธีแรกนะครับก็คือวันที่ป้องกันการแก้ไข ตัวนี้จะอยู่ในเมนูตั้งค่า เลือกบัญชีการเงิน วันที่ป้องกันการแก้ไขก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้ครับ ในวันที่ตรงนี้นะครับ จะป้องกันให้เราไม่สามารถแก้ไขรายการที่เป็นวันที่ก่อนหน้าได้ ยกตัวอย่างวันที่ 31 สิงหาปี 64 นะครับ โดยวันที่ที่อยู่ก่อนหน้าวันที่ 31 สิงหาเนี่ย เราจะไม่สามารถแก้ไขรายการได้เลย แต่วันที่หลังจากนั้นเราจะสามารถสร้างรายการและแก้ไขได้ปกติครับ แล้วก็ให้เราตรวจสอบนะครับว่าวันที่ล็อกระบบของเราเนี่ยอยู่หลังจากวันของรายการที่เราต้องการแก้ไขหรือเปล่า ตรงนี้ของทีมงานก็จะแก้ไขเป็นปี 63 นะครับ และที่ที่ 2 ที่เราจะไปตรวจสอบนะครับ ก็คือการล็อกรายการบัญชีครับ กรณีนี้นะครับให้นำเลขที่เอกสารของเอกสารที่เราแก้ไขไม่ได้เนี่ยไปค้นหาการบันทึกบัญชีครับ เดี๋ยวทีมงานจะ Copy เลขที่เอกสารนะครับ เสร็จแล้วก็เข้าที่เมนูบัญชี เลือกบันทึกบัญชี วางเลขที่เอกสารในช่องค้นหาครับ และอย่าลืมเลือกเป็นการค้นหาเอกสารด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกบัญชีของรายการนี้ครับ เราก็กดคลิกเข้าไปได้เลย ถ้าเราตรวจสอบคำว่าล็อกรายการทางด้านขวานะครับ ตรงนี้ถ้ามีติ๊กอยู่นะครับ เราจะไม่สามารถแก้ไขรายการนี้ได้เลย แต่ในกรณีนี้เราต้องการแก้ไขใช่ไหมครับ ก็ให้เรานำติ๊กออก จากนั้นเราก็กดบันทึก 1 ครั้ง เมื่อเราตรวจสอบทั้ง2ข้อเสร็จแล้ว เราก็จะสามารถแก้ไขรายการได้ตามปกติเลยครับเท่านี้วิธีการแก้ไขรายการที่ระบบมีการป้องกันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆจาก SMEMOVE สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ